ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ มาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะมีบุคลิกลักษณะแบบไหนนะคะ ตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ตี้ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ต้องการเทียนหอมหรือว่าน้ำมันหอมระเหยปรับจูนพลังงานรับโชคลาภก็ทักมาสอบถามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าบุคลิกลักษณะของคู่แท้ของคุณเนี่ย เขาจะมีบุคลิกลักษณะแบบไหนนะคะ โอ้โห น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนคนนี้ลักษณะคู่แท้ของคุณจะเป็นคนทางไกล ต่างชาติต่างแดนต่างภาษาค่ะ ต้องได้ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่า เป็นรักออนไลน์ได้นะคะ คุณอาจจะรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลได้นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่เคย ผิดหวัง เคยเสียใจ เคยปิดจบกับความรักมาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาเคยผิดหวังกับความรัก เขาเคยแบบ เจอมรสุม เจอความรักที่มัน toxic ที่มันสาหัสสากรรจ์เนี่ย จนแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยนะคะ คนคนนี้เขาเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตคู่ที่มัน แย่ๆมามากมายโอ้ยน่าจะเป็นคนที่คุณคบอยู่ดีลอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ ลักษณะคู่แท้ของคุณเนี่ย คนคนนี้เขาอยากจะ ไปต่อ เขาอยากจะสานต่อ เขาอยากจะพาคุณ ไปอยู่ด้วย เขาอยากจะพาคุณออกจากจุดจุดนี้ จุดที่คุณเป็นอยู่คนคนนี้ เขาจะมาพาคุณออกจากจุดจุดเดิม ออกจากชีวิตที่มันไม่โอเค ถ้าตอนก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณมันไม่โอเค เมื่อมีคนคนนี้เข้ามานะคะ เขาจะพาคุณออกจากจุดที่ไม่โอเค เขาจะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดี พาคุณไปสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง นะคะ โอ้โห จริงๆแล้วเขาเป็นคนหวงโสดมากนะคะ คนคนนี้ เป็นคนหวงโสด เป็นคนรักอิสระ เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ ต่อให้ใครจะมาเสนอนู่นนี่นั่นให้เขาอะ เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ เขารอ คนของเขา คนที่เป็นคู่แท้ของเขา เขาเก็บหัวใจไว้ให้คนที่คู่ควรกับเขาจริงๆเท่านั้น เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ โอ้โห แม่เจ้า คนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีชื่อเสียง นะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณจะทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเขาจะมาช่วยเหลือ เขามาเกื้อกูล เขาจะมา support เขาจะมาดึงชีวิตของคุณขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าชีวิตของคุณอยู่กับรักเดิมๆเคยอยู่กับรักที่มัน toxic เขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล เขาจะมาเป็นแสงสว่างให้คุณ คนคนนี้เป็นรักทางไกล เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ฐานะการงานการเงินมั่นคง เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เป็นคนมีชื่อเสียงด้วย เมื่อเขาเข้ามานะคะ ชีวิตของคุณจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตคุณเหมือนได้เจอแสงสว่าง เหมือนได้เจอโลกใบใหม่ เหมือนได้ชีวิตใหม่ไปเลยนะคะ นี่คือลักษณะคู่แท้ของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า